ເປັນທີ່ຮູ້ກັນດີວ່າ สปป.ลาวได้เผชิญกับการขาดแคลนเงินตราต่างประเทศอย่างหนักมาตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งการขาดแคลนเงินตราต่างประเทศก็ได้ส่งผลกระทบต่อประชาชนและบรรดาบริษัทที่นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศอย่างหนัก เพราะพวกเขาจำเป็นต้องได้ใช้เงินตราในการนำเข้าสินค้าเข้ามาขายในสปป.ลาว ซึ่งถ้าหากว่าบ่มีเงินตราต่างประเทศ พวกเขาก็จะบ่สามารถซื้อสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาขายในสปป.ลาวได้ ดังที่เคยเกิดขึ้นในกลางปี สองพันยี่สิบสอง ที่สปป.ลาวต้องเผชิญกับการขาดแคลนน้ำมันเชื้อไฟไปทั่วประเทศ โดยในครั้งนั้นบรรดาผู้นำเข้าน้ำมันเชื้อไฟได้ออกมาเปิดเผยว่าพวกเขามีเงินตราต่างประเทศบ่เพียงพอในการนำเข้าน้ำมันเชื้อไฟ ผ่านมาแล้วเกือบสองปีกับวิกฤตการขาดแคลนเงินตราต่างประเทศในระบบธนาคารของสปป.ลาวที่ยังบ่ดีขึ้น เงินตราต่างประเทศก็ยังหาแลกเปลี่ยนได้ยากคือเก่า และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนเงินตราต่างประเทศก็ยังเป็นประชาชนกับบรรดาบริษัทผู้นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเช่นเดิม ต่อกับผลกระทบนี้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม บริษัท พี ที ที ลาวหรือบริษัทปตท.ลาวก็ได้ออกแจ้งการสื่อสารถึงลูกค้าถึงความบ่สะดวกในการให้บริการน้ำมันที่อาจจะเกิดขึ้นกับลูกค้าของตัวเองในระหว่างที่มาใช้บริการ โดยแจ้งการดังกล่าวระบุว่าเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันบริษัท พี ที ที ลาวจำกัดและบริษัทที่จำหน่ายน้ำมันอื่นๆได้ประสบปัญหาการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเพื่อนำไปซื้อผลิตภัณฑ์น้ำมันจึงเป็นเหตุสำคัญที่อาจจะส่งผลกระทบเฮ็ดให้เกิดภาวะขาดแคลนน้ำมันขึ้นได้ บริษัท พี ที ที ลาวจำกัดขอแจ้งมายังลูกค้าปั๊มตัวแทนทุกท่านทราบว่าเริ่มแต่วันที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไป บริษัท พี ที ที ลาวจำกัดจำเป็นต้องได้จำกัดการสั่งซื้อน้ำมันกาส่วน น้ำมันแอสซัง และน้ำมันแอสซังพิเศษ เพื่อเป็นการบริหารน้ำมันให้กับลูกค้าทุกสถานีบริการตามความเหมาะสมถึงอย่างใดก็ตามทางบริษัท พี ที ที ลาวจำกัดจะพยายามในการจัดหาและบริหารน้ำมันให้ดีที่สุดเพื่อบ่ให้เกิดผลกระทบต่อสถานีบริการน้ำมันของลูกค้าทุกท่านและหวังอย่างยิ่งว่าสถานการณ์ดังกล่าวจะผ่านไปด้วยดี ต่อกับแจ้งการนี้สมาคมน้ำมันเชื้อไฟและไอแก๊สและกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าของสปป.ลาวก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าผู้นำเข้าน้ำมันเชื้อไฟ สิบสี่ แห่งภายในสปป.ลาวยังมีการนำเข้าน้ำมันเชื้อไฟเป็นปกติและรัฐบาลก็ยังสนองเงินตราต่างประเทศให้กับบรรดาผู้นำเข้าน้ำมันเชื้อไฟอย่างต่อเนื่อง โดยภายหลังเรื่องนี้ได้กลายเป็นกระแสดังอยู่ตามสื่อสังคมออนไลน์ ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม สื่อออนไลน์หลายเพจในสปป.ลาวก็ได้พากันแชร์เอกสารที่ออกโดยเอกอัครราชทูตไทยที่ได้ส่งถึงกระทรวงการต่างประเทศลาวเพื่อถามถึงสาเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจลาวเข้าควบคุมตัวกรรมการผู้จัดการกับห้องกรรมการผู้จัดการของบริษัท พี ที ที ลาวจำกัดอยู่นครหลวงเวียงจันทน์แล้วผลักดันส่งตัวกลับประเทศไทยโดยที่บ่ฮู้สาเหตุ ต่อกับเหตุการณ์นี้สื่อออนไลน์ในสปป.ลาวหลายเพจต่างพากันคาดการณ์ว่าอาจเกิดมาจากการออกแจ้งการของบริษัทที่ได้ระบุในตอนหนึ่งว่าบริษัทกำลังประสบกับปัญหาการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเพื่อนำไปซื้อผลิตภัณฑ์น้ำมันซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่อาจจะส่งผลกระทบให้ได้เกิดภาวะขาดแคลนน้ำมันขึ้นได้ ต่อกับเหตุการณ์ที่ทางการลาวได้เข้าควบคุมตัวกรรมการผู้จัดการกับห้องกรรมการผู้จัดการของบริษัท พี ที ที ลาวจำกัดอยู่นครหลวงเวียงจันทน์แล้วผลักดันส่งตัวกลับประเทศไทยโดยที่บ่ฮู้สาเหตุต่อไปเราลองไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนลาวเบิ่งว่าแต่ละคนจะมีมุมมองและความคิดเห็นกันแนวใดต่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คนทำอิฐได้โพสต์แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าออกมาชี้แจงให้เพิ่นทราบแด่จับเพิ่นเพราะเหตุใดเพิ่นแจ้งว่าน้ำมันอาจสิขาดก็ดีแล้วแล้วสิได้เตรียมไปซื้อไว้ทันแล้วสิบ่ให้แจ้งให้หยังเลยติท่าน คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าสร้างความแตกตื่นระดับประเทศเอาไปศึกษาอบรมก่อน คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่ายอมรับความจริงบ่ได้ละหาเฮ็ดไปทั่วเนาะ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าอยากมาทำธุรกิจก็มาดีๆถ้ามาแล้วมาสร้างความปั่นป่วนเฮ็ดให้ประชาชนแตกตื่นและบ่เชื่อมั่นการนำก็บ่ต้องมาสาดีกว่า คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าเว้าความจริงบ่ได้ตำหนิบ่ได้ชมเชยได้อย่างเดียว คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าเขาเจ้าแจ้งการกะถึกแล้วเด้บริษัทเขาเจ้าแจ้งการว่าบริษัทเขาเจ้าบ่สามารถสนองน้ำมันให้ได้เพียงพอคือแต่กี้ซึ่งมันเป็นแจ้งการเฉพาะของบริษัทปตท.บ่ได้เกี่ยวกับบริษัทอื่นเลยแต่บริษัทอื่นบ่ได้แจ้งการออกมาก็แสดงว่าบริษัทอื่นก็ยังมีน้ำมันเพียงพอที่จะสนองให้ได้ถ้าว่าถูกจับย้อนแจ้งการฉบับนั้นนักลงทุนต่างประเทศสิบ่หนีหมดบ่ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าซื้อน้ำมันนำเข้ากับอ้ายเวียดนามสิบ่ดีกว่าบ่ท่านถูกกว่าประหยัดงบประมาณหลายเท่า คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าเสียเพื่อนบ่ว่าเสียหน้าบ่ได้เพิ่นว่ากะแนวมันเป็นความจริงกะเฮียนยอมรับแด่รัฐบาลก็ได้แนวเขาซื้อเป็นเงินตราผัดมาขายเป็นเงินกีบฮอดยามสิแลกเปลี่ยนเงินตราคืนผัดบ่มีให้แลกเขาก็เซานำเขาละบ่เฮ็ดธุรกิจละสิให้ลุบทุนไผว่าจักเทื่อ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าตาหน่ายเนาะ อันส่ำนี้หนึ่งให้เป็นเรื่องใหญ่ เอาเวลาไปแก้ไขเศรษฐกิจพุ้นนา คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า สิท่าเบิ่งว่าน้ำมันสิอยู่ได้จักเดือน คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า รัฐบาลเพิ่นบ่ปล่อยให้น้ำมันขาดดอก คนบ้านเฮาก็พากันแตกตื่นโพด คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า อันนี้เห็นดีนำ ภาครัฐเฮ็ดถูกแล้ว มันเป็นการสร้างข่าวที่เฮ็ดให้สังคมแตกตื่น โดยบ่มีมูลความจริง คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า คือบ่จับผู้อำนวยการธนาคารในสปป.ลาวแด่ ในคดีออกเรทเงินตราต่ำ แต่บ่มีเงินตราให้ประชาชนแลก นั่นก็เป็นวิธีหนึ่งของการปั่นป่วนเงินกีบ เฮ็ดให้เงินกีบเฟ้อ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า เขาผลักดันออกตั้งแต่วันที่ สิบแปด สถานทูตแจ้งวันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบเอ็ด เขาออกแจ้งการว่าบ่มีน้ำมัน มันมีลับลมคมในหลายกว่านั้น คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า ทางบริษัทเขาแจ้งการออกมา มันก็ถูกต้องแล้ว เพราะเขาก็บอกว่าบ่สามารถแลกเปลี่ยนเงินได้ เฮ็ดให้บ่สามารถสนองน้ำมันได้ตามความต้องการ คือดังแต่ก่อน เขาเว้าเฉพาะบริษัทเขา เขาบ่ได้เว้ากวมรวมหมดทุกบริษัท ไปจับคนเพิ่นและผลักดันกลับประเทศ แบบนี้มันอาจเฮ็ดให้แตะต้องถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า เขาแจ้งการให้ประชาชนรับรู้ ผัดไปจับเขา มันผิดมาตราเด้นี่ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า ปล่อยให้บริษัทเขานำเข้าน้ำมันแล้วก็แล้ว ภาษีเขาก็เสียคือเก่า รัฐเป็นคนนำเข้าน้ำมันเอง แล้วแบ่งน้ำมันบ่ทั่วถึง ปตท.ขายมื้อหนึ่งหลายล้านลิตร เขาบ่มีน้ำมันสนองให้กับตัวแทนทุกสาขา บ่ให้เขาแจ้งการทุกปั๊มในเครือ สิให้เขาเฮ็ดแนวใด สิให้เขาส่ง WhatsApp บอกเอาบ่ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า เจ้าอย่ามาเว้าความจริงอยู่นี่ใด มันบ่แม่นสิคืออยู่ประเทศเจ้าใด คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า คือว่ามีนโยบายดึงดูดนักลงทุน แบบนี้นักลงทุนหายหมด อย่าเฮ็ดกับ ซี พี ออ กับ บิ๊กซี เด้อเจ้า